สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะเจอกันกับผมเดี๋ยวเช่นเคยครับทุกคนครับในเวลาหกโมง หกโมงเย็นหกโมงกว่าๆเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นการฝึกซ้อมสำหรับฟอร์มูล่าวันนะครับที่สนามคาตาลุญญาคาตาลุญญาในสเปนนะฮะทุกคนก็หลังจากนั้นก็จะเป็นวันนี้เป็นวันแรกนะครับเป็น เอฟ พี หนึ่ง กับ เอฟ พี สอง นะครับ beIN Sports หนึ่ง ก็สามารถรับชมกันได้เดี๋ยวผมจะขึ้นโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันเอาไว้ให้นะผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าคนที่ติดตามผมเรื่องของ MotoGP เนี่ยน่าจะเกินครึ่งนะครับที่ติดตามฟอร์มูล่าวันด้วยใช่ไหมดังนั้นนะครับ MotoGP ยังไม่มาเนี่ยในสุดสัปดาห์นี้ก็ดูฟอร์มูล่าวันกันไปก่อนนะครับแต่วันนี้นะครับเรื่องราวที่เตรียมมาเล่าเตรียมมาคุยมาแชร์มาวิเคราะห์ให้ฟังจะเอาประเด็นเด็ดนะฮะต้องใช้คำว่าประเด็นเด็ดเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่ผมพูดเรื่องราวของ Marc Marquez เนี่ยโอ้โหนะฮะก็จะได้รับการความสนใจจากแฟนๆเนี่ยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟน เอฟ ซี สายตรงของเขาหรือว่าคนที่ไม่ได้ว่าเป็น เอฟ ซี ของเขานะครับแต่ก็ทุกครั้งที่นำเรื่องราวของเขามาเล่านะครับมันย่อมเรียกว่าส่งผลอะไรต่างๆมากมายนะครับเพราะว่าในตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามาร์คเองก็เป็นนักแข่งมหาชนซึ่งผมจะใช้คำนี้บ่อยหมายความว่าเป็นนักแข่งที่ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่นะครับเกิดขึ้นกับเขานะฮะทุกเรื่องราวเนี่ยก็จะถูกจับจ้องจาก <coughs> สื่อจากพวกเรานะครับดังนั้นนะครับวันนี้เราจะพูดประเด็นในเรื่องของการที่นะครับมาร์คเนี่ยจะได้ขึ้นทีมโรงงานในปีหน้าแล้วเนี่ยนะฮะแต่นะครับเรื่องของเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสิบสี่สนามเนี่ยมันจะเป็นไปยังไงในเรื่องของรถของทีมของโอกาสของอะไรต่างๆนะครับจะนะครับจัดหนักจัดเต็มให้กับแฟนๆ เอฟ ซี ของ Marc Marquez นะครับมีอะไรบ้างไปลุยเลยครับ Marc Marquez นะครับแน่นอนนะฮะว่าปีหน้าจะขึ้นไปขับ จี พี ยี่สิบห้า ก็คือรถสเปคโรงงานก็คือได้ไปจับคู่กับฟรานซิโกบัญญาย่านะครับแต่สิ่งที่แฟนๆอยากจะรู้ไม่ใช่เรื่องในปีหน้าเรื่องในปีหน้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะฮะแต่สิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับแต่มันก็ยังใกล้กว่าปีหน้านั่นก็คือรถของ Marc Marquez จะได้รับการ support ยังไงกันบ้าง ต่อไปนี้นะครับเพราะว่าชัดเจนนะฮะว่าในตั้งแต่สนามที่ที่สามเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ Marc Marquez ก็สามารถที่จะพิสูจน์ให้เราเห็นนะครับว่าเขาต่อสู้ผู้หัวแถวได้ สนามที่สี่นี่ชัดเจนเลยนะฮะหลังจากนั้นมาก็แทบจะทุกสนามเลยนะครับเอาตามจริงก็คือทุกสนามเลยล่ะนะฮะจนถึงสนามที่เจ็ดที่เสร็จสิ้นไปที่มูเจโร่เนี่ยนะครับก็คือมาร์คเนี่ยสามารถที่จะพารถสเปคปีเก่า จี พี ยี่สิบสาม นะครับขึ้นไปบู๊ไปเบียดกับทาง จี พี ยี่สิบสี่ ได้แม้ว่าในท้ายที่สุดนะครับก็จะมีเหตุที่อาจจะสู้ไม่ได้นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างในตรงนั้นกันไปเนี่ยนะฮะแต่นะครับสิ่งที่แฟนๆเขาเฝ้ารอว่าสิ่งที่จะต้องอัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีไหมเครื่องยนต์มันจะแรงอะไรขึ้นไหมเพราะว่าแฟนๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะมองกันว่าที่มาร์คสู้ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ารถเองถ้าเกิดว่ารถมันเหมือนกัน ทั้งหมดเลยเนี่ยมาร์คน่าจะสู้ได้แน่ๆนะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนั้นก็อาจจะเป็นความคิดเห็นของใครของมันนะครับผมก็คงจะไม่ไปชี้นำอะไรว่าเฮ้ยใช่หรือว่าไม่ใช่ยังไงกันบ้างแล้วแต่มุมมองกันไปนะทุกคน ทุกคนก็ขออภัยนะฮะเสียงนกร้องดังมากนะครับนกกระแตแต้แวดนะฮะไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าไล่ก็ไม่ไปนะฮะอ่านะครับต่อต่อก็คือนะฮะ <coughs> มันจะเป็นไปในแบบนี้ครับ เรื่องของการอัปเกรดเนี่ย ในกฎกติกา Ducati นะฮะไม่สามารถที่จะทำอะไรเครื่องยนต์ได้นะในฤดูกาลนี้ทั้งปีเลย ไม่ใช่แต่เพียง Ducati ครับสามค่ายจากยุโรป Ducati เค ที เอ็ม Aprilia ไม่สามารถที่จะไปอัปเกรดไปทำอะไรเครื่องได้แต่เรื่องของ aero เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะอัปเกรดได้อยู่แต่แต่เป็นหนึ่งครั้งนะฮะสามารถอัปเกรดได้หนึ่งครั้ง แต่ในเรื่องของอุปกรณ์อะไรอย่างอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ aero เนี่ยมันก็พอจะทำได้อยู่ ดังนั้นนะครับสิ่งที่คาดหวังในตอนนี้สิ่งที่เป็นไปได้จริงๆเนี่ย คือคงไม่สามารถที่จะเอารถสเปคปีใหม่นี้ให้มาร์กหรอก ตามกติกามันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ถูกไหมฮะกติกาเขาเขาไม่ให้อัพเครื่องไงแต่สิ่งที่เป็นไปได้ที่สุดก็คืออัพเรื่องของเทคโนโลยี aero เนี่ยสำคัญนะครับที่จะอัพเข้าไป แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางสิ่งบางอย่าง เรื่องของเอ่อการเข้าถึงข้อมูลเรื่องของอะไรการช่วยเหลือต่างๆที่มันจะเป็นไปในตรงนั้นซึ่งนะฮะถามว่าแฟนๆของเปโก้อาจจะมองว่าอู้แบบแบบนี้ ถ้าไปทำให้มาร์คแบบนี้แล้วเออเปโก้จะไม่เคืองหรือหรือว่าจะไม่อะไรยังไงอ่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอยู่แล้วครับในปีหน้า ดังนั้นนะฮะการที่มาร์คจะต้องเข้าถึงรถที่มันใกล้เคียงสเปคโรงงานที่สุดถ้าตามหลักการเนี่ยมันควรจะเป็นไปในแบบนั้น หมายความว่าไงฮะ หมายความว่านะครับรถ จี พี ยี่สิบห้า ในปีหน้าเนี่ยก็จะมีพื้นฐานมาจาก จี พี ยี่สิบสี่ ในปีนี้ถูกไหมครับ รถมันก็จะปีต่อปีปีต่อปีไป ดังนั้นถ้าเกิดว่ามาร์คเนี่ยไม่มีโอกาสได้เข้าถึงความเป็น จี พี ยี่สิบสี่ มากมายนักเนี่ยมันก็จะไปมีผลกับเขาในปีหน้ามันก็จะทำให้เขาจะต้องมาเรียนรู้รถ จี พี ยี่สิบห้า ใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตามหลักการทำงานมันคือมันไม่ถูกต้องไง หลักการทำงานก็คือ จะได้ไป อยู่ในทีมโรงงานแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นคู่แข่งของเด็กของคุณหรืออะไรยังไงนะครับถ้าจะมองมุมนั้นเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะมันก็ต้องแยกนะครับต้องต้อง ต้องมีความแยกกันให้ออกใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขากล้าที่จะเอามาร์คขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องการความสำเร็จจาก Marc Marquez ด้วยเช่นกัน ไม่ใช่จะมาบอกว่าเฮ้ยจะเอา Marc Marquez ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวกันให้ให้เปโก้หรือเปล่าอันนั้นไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่ใช่นะฮะผมก็ยังมองนะครับว่า Ducati เองเขาก็อยากจะประสบความสำเร็จกับนักแข่งคนอื่นบ้างนะครับถ้าถ้ามันเป็นไปได้นะฮะ ก็คือให้สู้กันแบบแฟร์ๆนั่นแหละนะครับเอาตรงๆ ก็คือเปโก้ก็คือได้รับความไว้วางใจก็คือเป็นคนที่เขาฝากความหวังไว้อยู่แล้วในขณะที่ Marc Marquez ผู้มาใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเจ๋งพอ คุณก็เอาแชมป์ไปเลยถ้าถ้าคุณแน่พอซึ่ง Ducati ก็ยังได้เครดิตอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าใครจะเป็นแชมป์ถูกไหมฮะ นั่นก็คือตามหลักการทำงานในส่วนตัวผมมองว่าก็คงจะนะครับทำ ตามที่กติกาเขาจะเอื้อเอาไว้นะฮะให้เนี่ย ให้มาร์คเนี่ยสามารถที่จะเข้าเข้าใกล้ความเป็น จี พี ยี่สิบสี่ ได้มากที่สุดแต่นะครับมันจะเป็นสนามไหนผมก็ยังไม่รู้นะเอาเอาจริงๆนะครับยังยังไม่รู้แต่มันจะมีกรณีของนักแข่งคนอื่นๆที่ที่ที่เทียบเทียบเคียงได้ครับ ก็คือราอู เฟอร์นันเดสครับนักแข่งหมายเลขยี่สิบห้าของ Trackhouse Racing ราอูนั้นเป็นนักแข่งเพียงคนเดียวใน Aprilia นะฮะที่ไม่ได้ใช้รถสเปคล่าสุดครับคนอื่นเขาได้ใช้หมดนะมิเกลโอลิเวล่าเพื่อนร่วมทีมก็ได้ใช้แต่เห็นเจ้าตัวหมายถึงว่าเฟอร์นันเดสนะออกมาบอกว่าเขานะครับมีโอกาสจะได้รถคันใหม่ในสนามซิลเวอร์สโตนในอังกฤษซึ่งเป็นสนามแรกของครึ่งหลังฤดูกาล ก็คือเขาจะแข่งขันกันประมาณสามสนามจากนี้ไปแล้วก็จะพักหยุดยาวซัมเมอร์ไปอีกนึงนะครับอืมแล้วก็จะกลับมาที่ซิลเวอร์สโตนแล้วก็ อาจจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่ให้กับราอู นะฮะในเรื่องของเอ่อ aero ในเรื่องของอะไรต่างๆนะฮะแต่แต่ไม่ได้ว่าอัพเครื่องนะ นี่แหละฮะผมว่ามาร์กเองก็คงจะมาในแนวเดียวกันนี่แหละ ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วตามกติกาแต่อย่างอื่นเนี่ยสามารถจัดหนักจัดหนักจัดเต็มได้ ดังนั้นเมื่อเป็นไปในแบบนี้เชื่อว่าแฟนๆของมาร์กนะครับก็คงจะคิดว่าโอ้โหแบบนี้ก็บันเทิงอะสิเพราะว่าส่วนต่างตอนนี้ Marc Marquez นั้นมีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับที่สามฮะ ก็คือมันมันมันก็ไม่ไกลหรอกเอาตามจริงนะฮะห่างจากมาตินแค่ประมาณอ่าสามสิบกว่าสี่สิบแต้มเนี่ยเป็นระยะที่หวังผลได้กับอีกสิบสี่สนามที่เหลืออยู่เนี่ยใช่ไหม แล้วนะครับในสนามต่อไปนะฮะในในสัปดาห์ก่อนอีกสัปดาห์กว่าๆจากนี้ไปเนี่ยแน่นอนนะครับว่า อาจจะเป็นสนามที่อาจจะเข้าทางกับ จี พี สองสาม เข้าทางกับมาร์คหรือเปล่านะฮะในอาร์เซนอย่างเงี้ย ทางตรงอาจจะไม่ได้ยาวนักแต่โค้งที่เปลี่ยนทิศทางนะครับเป็นการแบบว่าแข่งแบบไหลลื่นค่อนข้างจะไหลลื่นนะฮะดังนั้นแฟนๆก็เลยอาจจะหวังนะฮะว่าจะเป็นไปยังไงจะอัปเกรดในที่นี่เลยไหมหรือว่าจะไปอัพที่ไหน คือถ้าให้ผมต้องเดาจริงๆนะถ้าให้ถ้าให้ผมเดาจริงๆอันนี้ขอยอมรับว่าเดาจริงๆนะครับไม่ได้มีข้อมูลแหล่งไหนมาอ้างอิงว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นการอัพในช่วงครึ่งหลังฮะ ในช่วงครึ่งทางครับ อ่านะฮะน่าน่าจะเป็นครึ่งทางน่าจะมีการอัพออกมาแต่จะไปอัพตรงไหนยังไงกันบ้างเขาจะเปิดเผยให้เราได้ทราบได้รู้หรือเปล่าแต่ทุกอย่างไม่ได้ยากเกินกว่าที่นะครับจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถไปสืบค้นข้อมูลแต่ตามจริงบางทีก็เป็นทาง MotoGP เองนั่นแหละนะฮะที่เขาแบบว่าเอาข้อมูลอะไรมาอธิบายให้พวกเราได้ฟังและผมก็จะนำมาสื่อสารกับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะฮะ ในตอนนี้นะครับชัดเจนว่า สไตล์การขับของ Marc Marquez นั้น ผมว่าน่าจะน่าจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกับสิ่งที่เขาเคยเป็นไปในช่วงพีคๆนะฮะ เรื่องของกระบวนการเรียนรู้เจ้าตัวเคยบอกฮะเมื่อสักสองสนามก่อนหน้านู้นนะครับว่าสิ้นสุดลงไปแล้ว หมายความว่านะครับจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นการขับด้วยสไตล์ของเขา ถ้าเป็นในสามสนามสี่สนามแรกๆทุกคนจะเห็นอย่างแหยงอยู่ใช่ไหมฮะเห็นแบบอาจจะไม่กล้าใส่สุดไม่กล้าอะไรก็เพราะว่ายังคงเรียนรู้ปรับตัวยังคงไม่รู้ใจรู้ character ของรถนะฮะแต่ในตอนนี้มาร์กก็บอกไปตั้งแต่สองสนามก่อนหน้านู้นแล้วใช่ไหมฮะที่ฝรั่งเศสแล้วว่า จากนี้ไปเนี่ย <coughs> โอเคจะไม่เรียนรู้อะไรแล้วนะครับคือจะใส่ความเป็นสไตล์ของตัวเองเนี่ยลงไปนะดังนั้นนะครับถ้ามันเป็นไปในแบบนี้แล้วรถมันมีการอัปเกรดเนี่ยก็น่าสนใจนะฮะว่า จะเป็นภัยคุกคามของทางฟรานเชโกบัญญาย่าของทางฮอเฮมาตินนะครับที่ แย่งแชมป์โลกกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยใช่ไหมชัดเจนนะครับว่ามันมันคงจะเป็นไปในในแนวทางอย่างนั้นแล้วถามว่าถ้าจะต้องมีการอัปเกรดมาร์กจะต้องไปปรับตัวอะไรอีกไหมก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ไงฮะว่าตอนนี้มันมันเลยคำว่าปรับตัวแล้วล่ะ นะครับมันอยู่ที่ว่ามันเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนที่เอานะครับสิ่งที่ตัวเองเคยพีคมาในยุคสมัยประมาณสักห้าปีหกปีก่อนเนี่ยเอามาปรับใช้แต่ต้องยอมรับนะครับอย่างหนึ่งว่ามาร์คเนี่ยนะครับเรื่องของความดุดันเนี่ยมันมันก็ยังเทียบกับในเมื่อก่อนไม่ได้นะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงของของนักแข่งทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะเป็นแชมป์หรือว่าไม่ว่าคุณจะไม่ได้เป็นแชมป์เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยนะครับสภาพร่างกายด้วยนะฮะ อายุมากขึ้นเนี่ยมันมันก็เป็นไปแบบนี้ทุกคน คือรถแข่งมันเป็นกีฬาที่ใช้แรงใช้ร่างกายใช้ ประสาทสัมผัสใช้ใช้ร่างกายโดยรวมเราง่ายๆฮะทุกคนเข้าใจง่ายๆมันอาจจะไม่เหมือนกับกีฬาชนิดอื่นใช่ไหมฮะกีฬาชนิดอื่นเนี่ยนักกีฬาเนี่ยระหว่างอายุยี่สิบกับอายุสี่สิบเนี่ย อาจจะแบบว่ามีความเพี้ยนไปจากมาตรฐานเดิมเนี่ยน้อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างสนุกเกอร์ก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมนะฮะแต่รถแข่งไม่ใช่ฮะ จะสังเกตดูว่ามาร์กเองก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าเราจะพยายามแม้ว่าวิทยาศาสตร์การกีฬามันจะดีขนาดไหนก็ตามแต่จะไปให้มันพีคเท่าเดิมเนี่ย อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมันมันก็คงจะต้องมีมีลดลงบ้างนะครับจะให้มันไปเต็มร้อยเนี่ยคงคงไม่ใช่ในอย่างนั้นแต่ถามว่าที่มันลดลงไปเนี่ยนะครับมัน ไปมีผลแบบว่าที่จะทำให้แบบว่าไม่สามารถที่จะมาต่อสู้กับกลุ่มหัวแถวได้เลยอันนี้ก็คงไม่ใช่นะฮะ ก็คงไม่ใช่ครับก็คงสามารถที่จะแข่งขันที่จะมาต่อสู้ได้อยู่นั่นแหละเพียงแต่ถ้าจะปรารถนาที่จะเห็นมาร์คร่างทองในเมื่อหกปีที่แล้วเนี่ย อาจจะไม่ไม่ไม่ถึงระดับนั้นนะครับแต่ก็ใกล้เคียงแต่ไม่ถึงละอ่าเพราะว่ารูปแบบการแข่งขันในต่างๆมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะในในทุกวันนี้ใช่ไหมฮะเออรูปแบบเรื่องของการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจำนวนสนามที่เพิ่มมากขึ้นคู่ต่อสู้อะไรต่างๆนะฮะ แต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับสิ่งที่จะต้องลุ้นกันต่อก็คือนะฮะอ่ามาร์คเนี่ยนะครับในวันที่จะได้ใช้รถสเปคที่มันใกล้เคียงกับสองสี่มากที่สุดเนี่ยนะฮะ มันจะเกิดขึ้นในสนามไหนยังไงกันบ้างแล้วนะครับวิธีการทำงานของทีมช่างของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมี ข้อตกลงกันอยู่ในตรงนี้แต่ถามว่ามันยืดหยุ่นได้ไหมนะครับไอ้เรื่องของข้อตกลงมันยืดหยุ่นได้นะผมอยากจะบอกทุกคนนะฮะ แต่ที่ที่ที่ยืดหยุ่นไม่ได้ก็คือกฎกติกาที่เป็นส่วนกลาง ก็คือเขาห้ามทำเครื่องยนต์นั่นก็คือเป็นส่วนกลางที่ทุกคนใช้ได้หมดแต่ถ้าเป็นในระหว่างทีมเนี่ย อาจจะมีข้อตกลงกันไว้ในตอนแรกนะครับกับ Gresini ว่า จะ support ไอชิ้นส่วนตัวนี้ในสนามนั้นสนามนี้เมื่อไหร่ยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะมีเงื่อนไขยังไงในการที่จะ support เนี่ยอาจจะมีเป็นเป็นข้อตกลงกันเอาไว้นะฮะในในระหว่าง Ducati เนี่ย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ MotoGP ไม่ได้เกี่ยวกับดอน่าไม่ได้เกี่ยวกับส่วนกลางตรงนั้นซึ่งมันจะยืดหยุ่นได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกติกา มันอยู่ในข้อตกลงระหว่างทีมสองทีมค่ายสองค่ายระหว่างค่าย Ducati กับทีม Gresini ก็จริง อันนี้อาจจะมีการอาจจะมีการ คุยกันได้นะฮะแต่นะครับมันก็ย่อมดีกับ Gresini นะฮะแม้ว่าเราจะเห็นใจพวกเขาในส่วนหนึ่งแต่อย่าลืมนะครับว่าการแข่งขันยังคงเหลืออีกตั้งสิบสี่สนามเนี่ย คือต่อให้มาร์คจะไปในปีหน้านะครับ มันก็ปีนี้ถ้าเกิดว่ามาร์คประสบความสำเร็จถึงขั้นอาจจะถึงขั้นคว้าแชมป์โลกได้เลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเกียรติประวัติของทีมถูกไหมฮะดังนั้นก็คือถ้ามันจะ support อะไรยังไงผมว่าทีมเขาก็น่าจะทุ่มเต็มที่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการทำงานเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันไหลไปได้ ใช่ไหมล่ะ ผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไปใน step นั้น ดังนั้นนะครับ ตอนนี้สามคนที่มองที่มองไปเนี่ยนะฮะ ก็คือฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ยโอเคแหละนะครับผมยังมองว่าเรื่องของระยะยาวเนี่ย จะมีความได้เปรียบสองคนที่เหลือนั่นก็เพราะว่า โอเคแหละทีมโรงงานทุกคนก็เข้าใจในตรงนั้นกันได้ที่เหลือมันอยู่ที่ความนิ่งของตัวเขานะฮะแต่กลายเป็นมาตินต่างหากนะครับที่ผมมองว่าน่าจะนะครับน่าจะน่าอาการน่าเป็นห่วงกว่าสามคนนี้ แล้วก็ Marc Marquez นะครับอันนี้จะเป็น เรียกว่ามีโอกาสที่ท่านนิ่งเนี่ยครับแล้วกดดันได้เนี่ยถ้าเปโก้ไม่นิ่งพอเนี่ย มาร์คก็ยังมีโอกาสในเส้นทางนะครับที่จะแบบว่าทำให้แฟนๆเซอร์ไพรส์ได้ในตรงนี้เพราะเชื่อเหลือเกินนะครับว่าจะมีแฟนๆกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าไม่ต้องรอปีหน้าหรอกอยากให้มาร์คคว้าแชมป์โลกในปีนี้ได้เลยเพราะว่าถ้าทำได้ในปีนี้เนี่ยมันจะเทียบเท่ากับสถิติของอดีตคู่แข่งคนสำคัญนั่นก็คือวาเลนติโน รอสซี่นะฮะ ตอนนี้มาร์คเนี่ยยังคงตามหลังรอสซี่อยู่หนึ่งปีนะฮะแล้วก็ สถิติหนึ่งของรอสซี่ที่ คิดว่ามันก็คงคงจะทำลายยากอยู่เหมือนกันนะครับแต่มันก็ใกล้เคียงนะครับอย่างน้อยปีนี้ก็คือมาตินก็ใกล้เคียงแล้วนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นอยู่ตามจริงได้ลุ้นแต่ปีที่แล้วล่ะแต่นะครับมาร์คก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแต่เพียงมาตินนะที่จะมีโอกาสเป็นแชมป์โลกจาก ทีมรองนะครับทีมที่ไม่ใช่ทีมโรงงานเนี่ยดังนั้นถ้าสมมติว่าปีนี้มาร์คคว้าแชมป์โลกได้นะครับเขาก็จะเทียบเคียงวาเลนติโน รอสซี่สองสถิติเลย ครับก็คือเป็น แชมป์โลกพรีเมียร์คลาสนะครับ เจ็ดสมัยนะเหมือนกันแล้วก็เป็นแชมป์โลกนะครับจาก ทีม <coughs> จากทีมรองนะครับทีมที่ไม่ทีมทีมโรงงานเนี่ย แล้วก็อีกสถิติหนึ่งก็คือพอย้ายค่ายมาแล้วเนี่ยก็เป็นแชมป์โลกด้วยด้วยกันเลยนะครับตั้งแต่ปีแรกเลยอย่างรอสซี่ในปี สองพันสี่ ย้ายจาก Honda นะครับมาอยู่ยามาฮ่าในปี สองพันสี่ ก็กลายเป็นแชมป์โลกตั้งแต่ปีแรกเลย ดังนั้นมาร์คก็คือได้ย้ายจาก Honda มาแล้วปีนี้มาได้เป็นแชมป์โลกเนี่ยก็จะเทียบเคียงกับสถิติสามอย่างของพ่อหมอก็ถือว่าคงเป็นสิ่งที่แฟนๆของมาร์คเนี่ยเฝ้ารอมาเนิ่นนานนะครับว่าโอเค มันจะสำเร็จลงยังไงนะครับก็คืออาจจะใจร้อนนะฮะถ้าเกิดว่าทำได้ในปีนี้จริงๆเห็นไหมว่ามันจะ มันจะเพิ่มสถิติแบบว่าโอ้โหนะฮะแบบจน Amazing เลยอะแต่ถ้ามันไปลุ้นในปีหน้ามันก็จะช้าลงไปอีกใช่ไหม เข้าใจนะครับไปลุ้นในปีหน้าเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่มันพร้อมกว่าแต่มาร์คก็จะเรียกว่าอายุมากขึ้น อาจจะมี line up นักแข่งนะครับที่ทุกคนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะยากกว่าปีนี้หรือเปล่าแต่นั้นปีนี้นะครับถ้าได้รับการอัปเกรดนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าสนามไหนเนี่ย มาร์คก็ต้องรีบจัดเลยนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปเทียบเคียงสถิติของ พ่อหมอให้ได้ในตรงนั้นนะครับนี่น่าจะเป็นหนึ่งใน moment ที่น่าสนใจเหลือเกินผมเข้าใจอารมณ์ทุกคนดีนะครับในตอนนี้ว่าทุกคนก็เฝ้ารอนะครับว่าอยากจะเห็นมาร์คเนี่ยได้รับการอัปเกรดสักทีเพราะมันคาใจไง ในหลายหลายๆสนามเนี่ยนะเราได้เห็นว่าเออนะครับถ้ารถมันเร็วกว่านี้แต่รถมันออกจากโค้งไวกว่านี้อะไรอย่างต่างๆที่พวกเราคุยๆกันอยู่เนี่ยใช่ไหม มันน่าจะเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ใช่แบบนี้หรอกมั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ใดๆแล้วก็ตามเนี่ยไม่นานเกินรอฮะเมื่ออัปเกรดแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นกว่ากว่านี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะฮะอย่างที่ผมบอกไปครับว่ากระบวนการปรับตัวเรียนรู้เนี่ย มันก็เรียกว่าตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนรู้ใจรถเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็น่าสนใจแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันหยุดนานมากๆครับทุกคนในตอนนี้ก็คือหยุดมาเนี่ยจะ ครบเกือบเกือบเดือนแล้วเนี่ยนะฮะมันยังไม่มาสักทีเลยครับสนามต่อไปเนี่ยมันยาวนานเหลือเกินแฟนๆก็รอกันนะฮะอ้าวทุกคนนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับก็น่าจะถูกใจแฟนๆของ Marc Marquez นะครับก็จะมีเวลาอยู่ประมาณสิบกว่าวันนะครับมันอาจจะมีหลายเรื่องราวนะครับที่ต่อคิวให้ได้เล่าให้ได้อะไรกันอยู่นะทั้งรายการอื่นที่ไม่ใช่ MotoGP นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปติดตามผมใน Facebook Fanpage ด้วยแล้วกันเพราะว่าผมก็จะมีเรื่องราวมาเล่ามาเขียนมีข้อมูลที่มันรวดเร็วทันใจกันนะทุกคนแฟนๆของ Marc Marquez แฟนๆของ Ducati นะครับมีข้อมูลอะไร ที่นอกเหนือจากตรงนี้นะครับมาเล่าก็ลองเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับได้รับทราบตรงกันหน่อยนะฮะมาช่วยกันทำให้นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลแหล่งแชร์ข้อมูลแหล่งแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไม่ใช่ว่าจะมารับข้อมูลจากผมเพราะว่าผมก็บอกตามตรงนะครับผมเองก็ มันก็ไม่ได้ที่จะมีข้อมูลมากมายอะไรขนาดนั้นเหมือนกับที่เพื่อนๆเข้าใจนะเพราะว่าเราจัดรายการทำทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวใช่ไหมฮะถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่ได้กล่าวไม่ได้ออกไปเนี่ยนะแต่เพื่อนๆมีข้อมูลอยู่ก็ เอามาตอบในคอมเมนต์ที่อ่านคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับช่องของพวกเรานะวันนี้ลาไปก่อนนะครับดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับในวันที่ร้อนๆเดี๋ยวก็ฝนจะมายังไม่มาสักทีนึงรอมา สองสาม วันเนี่ยนะฮะเจอกันกับผมได้ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ